สวัสดีค่ะลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ทุกคนวันนี้พามาทานข้าวนำกันเด้อทานข้าวเย็นค่ะทานข้าวเย็น มีผักบุ้ง ผัดผักบุ้งไฟแดงกินแต่ผัดสายตาดีๆเนาะเพราะว่าตาสิได้หวานๆว่าซั่น มีผัดผักบุ้งนะคะ แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายขนาด ผัดผักบุ้งเรานี่ก็จะช่วยบำรุงสายตานะคะ ทุกคนมีประโยชน์มากเลย อันนี้เก็บสดๆจากหนองเลยนะคะ หนองที่ลุงเหิมเขาไปตกปลานะคะนี่ แล้วก็จะมีแกงไตปลานิดนึง ค่ะ แกงไตปลาแล้วก็ เราก็อุ่นนะคะ อุ่นแล้วยิ่งอร่อย ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยว่าซั่นแล้วก็มามีทอดปลานะคะ ปลาที่ไปตกมาเนี่ยค่ะ ลุงเหิมทอดไปก็จะเป็นกรอบๆนิดนึงปลาตัวเล็กๆ ช่วงนี้ได้ปลาตัวเล็กค่ะทุกคน ตัวใหญ่ไม่มี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ลุงชุบ กับมือเลย เปิบกับมือเลยนี่
เสือหิว
ปลาทอดโอ้น่าอร่อยมากลุงเหิมทอดนะคะนี่ทุกคนดู อร่อยแท้